อุ้ยโดดโดดแล้วพี่น้องโดดโดดออกโดดออกโดดออก เอา นี่แหละพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องมองยกนะครับมองยกย่อนี่จากมองที่รถจอดนี่ประมาณ น่าจะประมาณสามกิโลเลยพี่น้อง ย่างลงมานะครับย่างลงมาเรื่อยๆนะครับมาพอคุณแม่มันกำลังยกอยู่พี่น้องทาง อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้โอ้ตัวปลากับตัวงามมื้อนี้แม่ อู้ปลาแม่พี่น้องมาเบิ่ง นะครับปลาขาวเอ่อปลาขาวสอยนะปลาขาววิไทย ปลาตะเพียนเออปลาขาวหัวแข็งครับพี่น้อง เวลาเนี่ยก็ถือดีอยู่พี่น้องปุ่นนะอยู่อยู่ผู้เดียวเอา นี่กะ มีสะดุ้งเดียวครับพี่น้องมื้อนี้บริเวณทางบริเวณแยกครับสามแยกนะครับห้วยกุดยาวพี่น้องมื้อนี้ ทางนี้แหละครับบ้านดงไรโนนศิลาครับห้วยนี้ไหลลงไปทางเขื่อนลำปาวเลยพี่น้องเด้อมาลุ้นกันครับนะครับการยกย่อมื้อนี้ครับพี่น้องยกย่อหน่อยนะครับน่าจะประมาณเจ็ดศอกนี่ล่ะ เอาโดดแล้วพี่น้องโดดโดดโดดเอาเขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่ครับ นี่เบิ่งแล้วกับเขาสู้บาท นี่ครับเอาบาทสองกับเขาครับพี่น้อง เออ บาทสองกับเขาอยู่ เอาก็กินนะพี่น้องนี่ครับ แล้วก็เอาไป ใส่ถังไว้ ลุ้นกันครับพี่น้อง เด็กยังดูไปแล้วโดดสูงสูงเลยพี่น้องอุ้ยตัวบักใหญ่เลยบัดตัวนี้ เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องอู้เอา อ่าเหลือสามเหลือสาม ปลาตะเพียนนะพี่น้องนะ ปลาตะเพียนมีปลาขาวสี่ห้าตัวครับ จังหวะนี้ครับกระโดดออกพร้อมละ อืม
ตัวตัว
อืมตัวออกก็ไปออดหลอดตัวอยู่ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องมีออกมี อยู่ครับ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาขาวหัวแข็งครับ โอ้โหโอ้โหพี่น้องโอ้ตกใจเบิด โอ้เงียบเงียบไหมพี่น้องมาจังได้ล่ะนี่โอ้ตกใจเบิดว้าตัวบักใหญ่ครับพี่น้องปลาตะเพียนครับพี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ครับปื้อโธ่อุ้ยเงียบกิ๊บเลยได้วันนึงว่าสิบ่ได้บ่มีพี่น้องเอามาจังไดก็บ่รู้เด้อบาทตัวนี้นะครับตัวบักใหญ่เลยครับนี่ครับปลาตะเพียนครับพี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ครับใส่ประมาณหกเจ็ดขีดได้อยู่ดอกคิดว่าอึบอึบเงียบเงียบสิเขาอีกวะมาแล้วสองมาแล้วสองเห็นแล้วสองครับพี่น้องสองตัวหลายอย่างหน่อยเอาสองสามสี่ครับเอาเขาดีครับผมเขาสูบาทอยู่พี่น้องเขาสูบาทอยู่นะครับผมมันท่านมีบาทเฝ้านะครับพูดนะดูอีกแล้วเอาสามสี่ตัวแล้วพี่น้องยังไม่ทันยกนี่โดดสามสี่ตัวแล้วครับมาเบิ่งตอนยกมันสิเข่าวะไปแล้วหนึ่งครับเอายังเหลือยังเหลือพี่น้องออกว่าเบิดออกว่าเบิดจังหวะนี้ครับเอาโดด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  <laughs> เอาเหลือหลายเด้อพี่น้องเด้อพลละครับเออเอาเขาดีพี่น้องเขาดีอยู่เอาสี่ห้าตัวบาทละสี่บาทละห้าอยู่พี่น้องถือว่าถือว่าเป็นตะมันอยู่แบบนี้เป็นตะยกได้โดนอยู่เออเป็นตะบ่เมื่อยดอกแต่มันเข่า
โยกสี่ทีนประมาณ
เออ สันว่าเข่านี่เมื่อยเมื่อยเด้ <laughs> แต่มันเข่านี่ยกอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเข่าน้ำก็บ่กินเด้โอ้ลางคนน่ะ
เราว่าได้กินข้าวใช่ไหม
มัน เออว่าแต่ถือกว่าซั่นว่าเอาโดดอีกแล้วเด้พี่น้องว่าท่านยกนี่มาด่าดีอยู่ปลาน่าจะหลายอยู่นะครับทางใต้เออนั่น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 ไปแล้วสองพี่น้องไปแล้วสองอุ้ยเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องโดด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 เอาเหลือหลายอยู่ดอกปุ่นน่ะหาหกเจ็ดตัวครับพี่น้องจังหวะนี้เอาเขาสู้บาทครับพี่น้องเขาสู้บาทโอ้ยเอานี่ครับเขาดีครับขนาดแบบว่าไม่ได้ไปโจ้ไปโดนนี่พี่น้องเนี่ยมันเป็นน้ำไหลน้ำวนนะแป๊บเดียวยกแป๊บเดียวยกกับเขาดีอยู่ถือว่าถ้าเบิ่งแล้วนี่ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยน่าจะได้หลายโลอยู่พี่น้องยกไปประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยน่าจะได้หลายโลอยู่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ปลาเขาดีอยู่ครับ มาเบิ่งนี่พี่น้องนะ จังหวะนี้สิเขาอีกแล้วนะ ต้องมีโดดแท่นั่นไปแล้วหนึ่งสองครับสองแล้วสามครับพี่น้องเออโดดออกสามสี่ครับพี่น้อง โอ้โดดดีโดดดีเอา ออกไปสามสี่ตัวเออเหลือสี่ห้าตัวเอา อืม สูสีสูสี อ่าตัวยั่งก็ยั่งตัวออกก็ออก โอ้โดดดีแล้วพี่น้องแล้วปลาขาวหัวแข็งนี่เออเป็นเวลายกสะดุ้งเป็นปลาที่แบบว่ามักโดดนะครับ มักโดดดีก็มุในบรรดาพวกปลาพวกปลาขาวนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นพวกปลา ปลาไทยปลาคุยล่ามพวกนี้ก็จะบ่ค่อยโดดปานใด นะครับปลาขาวเกงนี่นะพี่น้องบ่ค่อยโดดนะ แต่เป็น ปลาขาวหัวแข็งนี่โดดโซ่กล่องดีดีครับ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องนี่ครับ บ่โดนพี่น้องบ่โดนโจ้ยบ่โดนครับ ต้องมีโดดอีกบ่ ไปแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วนี่ครับยังเหลือยังเหลือ เอาหมดแล้วครับ โดดคือเก่านั่นละนี่เดี๋ยวสามเดี๋ยวสี่อยู่พี่น้อง เอา เขาดีอยู่ครับพี่น้องเขาดีอยู่ อยู่กลางๆอยู่ขอบกระโดดดีด้วยพี่น้องนี่ครับโดดเห็นปลาโดดอยู่ คิดว่ามื้อนี้น่าจะเขา เบิดมือนั่นล่ะเบิ่งทรงแล้ว นะครับ เอาขึ้นไปหลายไปครับเอาขึ้นไปไว้ สิบโลเนาะ สองตอนเช้านี่บ่ครับหรือจังถ้ามื้อคืนโอ้ช่วงเช้านี่ อันนี้ก็ถ่ายทำกับช่วงสายๆไปน้องเด้อสามประมาณสามโมงนะครับ อ่าเช้านี้ได้ไปแล้วสิบกิโลว่าซั่นว่า เที่ยสิฮอดเที่ยงก็สิได้อีกอยู่ดอกประมาณยี่สิบสามสิบโลอยู่ดอกคิดว่าครับถ้ามันเข้าจังซี่ <laughs> น่าจะได้หลายอยู่ นะครับ เบิ่งนี่พี่น้องเนี่ย สวดอีกบ่สวดอีกบ่สวดอีกบ่นั่นบุยแล้วบุยแล้วอังว่าแล้วเขาคือเขาแล้วพี่น้อง เออเอา เดี๋ยวนี้บ่โดดออกครับบ่โดดออกนี่ครับ ปลาขาวเก นะปลาขาวสร้อยครับ เอา เขาอยู่ เอา มาเบิ่งอีกจักจังหวะเด้อพี่น้องนะนะเดี๋ยวสิ เฮาสิ ขยับไปไทย พุ่นละครับทางพุ่นละครับเสี้ยนแหต่อนะครับย่างไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ย่างลงมาประมาณ สามสี่ โลแล้วพี่น้องเมื่อยแอแลที่สิมาฮอดหม่องนะครับ ฟังทางสะพานก็บ่ค่อยถือปานใดวันนี้เฮามาที่ทางดงไร่นะครับพี่น้องห้วยกุดยาวนะครับบ้านดงไร่นะครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นรอยต่อระหว่างบ้านดงไร่กับบ้านโนนศิลาบ้านคำค่าครับพี่น้องห้วยนี้นะครับ ถ้านั่งเรือลงมาก็ไกลกันนะพี่น้องประมาณสิบห้านาทีครับนั่งเรือลงมานะครับย่างมากก็เกือบชั่วโมงครับพี่น้อง <laughs> ย่างมาเรื่อยๆเอาจังหวะสุดท้ายครับพี่น้องก็ถือจังซี่ล่ะพี่น้องถือสู้บาทครับเออนี่นะหกเจ็ดตัวนะครับ ถือคือเก่า นะครับทางทีมงานทางอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีของเฮามื้อนี้ครับก็มานขนาดแล้วพี่น้องเออมากันหลายผู้หลายคนเดี๋ยวสินำไปไทยเพิ่นนะครับหม่องใดเนี่ยเดี๋ยวสิคอยๆทยอยไปเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ